นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยนายนิติวิวัฒน์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้ามุกดาหารแบรนด์และสินค้าเด่นมุกดาหาร โดยมีนางอัญชลีกันละมาพิจิตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร พาณิชย์จังหวัดมุกดาหาร พาณิชย์จังหวัดชลบุรี หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ประกอบการเข้าร่วมงานจำนวนมาก ณ ลานโปรโมชั่นชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาจังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง สาม กันยายน นายวรยานเผยหลังเปิดงานว่าตราสัญลักษณ์เครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์และบริการจังหวัดมุกดาหาร หรือมุกดาหารแบรนด์ จัดทำขึ้นเพื่อสร้างแบรนด์จังหวัดมุกดาหาร ให้เป็นเอกลักษณ์กับผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ เพื่อสร้างโอกาสทางการค้า สร้างการรับรู้ การจดจำผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการของจังหวัดมุกดาหาร โดยผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตจะต้องรักษาไว้ซึ่งคุณภาพมาตรฐานสินค้าและบริการ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร ได้แก่สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ผ้าหมักโคลนหนองสูง ที่มีความโดดเด่น เนื้อผ้าที่นุ่ม มีความมันวาว สีไม่ตก มีกลิ่นหอมละมุนของดิน ผ้าฝ้ายตะลุงมุกดาหาร ตะกร้าสานพลาสติก นอกจากนี้ยังมีอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อหลากหลายประเภท ซึ่งได้นำมาจัดจำหน่ายภายในงานด้วย จึงนับได้ว่าการจัดงานนี้เสมือนการยกเมืองมุกดาหารมายังจังหวัดชลบุรี ด้านนางลัคนาบุญนำพาณิชย์จังหวัดมุกดาหาร เผยว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมุกดาหาร ได้รับอนุมัติงบประมาณตามแผนงานพัฒนาจังหวัดมุกดาหาร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าที่ได้รับตราสัญลักษณ์เครื่องหมายรับรอง มุกดาหารแบรนด์ ในต่างจังหวัดที่มีศักยภาพ ตามโครงการพัฒนาเพื่อยกระดับการผลิตสินค้าและพัฒนาความร่วมมือทางการค้าการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อประชาสัมพันธ์ตราสัญลักษณ์เครื่องหมายรับรองมุกดาหารแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น พัฒนาและยกระดับเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มชุมชนการเกษตร สหกรณ์การเกษตร เอส เอ็ม อี ไปสู่ระบบธุรกิจสมัยใหม่ เพิ่มช่องทางด้านการตลาดให้กับผู้ประกอบการสินค้าที่ได้รับตราสัญลักษณ์มุกดาหารแบรนด์ และสินค้าเด่นของจังหวัดมุกดาหาร และเชื่อมโยงและสร้างเครือข่ายทางการค้า โดยการจัดงานครั้งนี้มีผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ เครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์และบริการจังหวัดมุกดาหาร มุกดาหารแบรนด์ เข้าร่วมจำหน่ายสินค้า รวมทั้งผู้ประกอบการสินค้าเด่นของจังหวัดมุกดาหาร รวม สามสิบ คูหา โดยได้นำสินค้าหลากหลายประเภท อาทิ เนื้อโคขุนหนองสูง ข้าวหางงอก ชาผักหวาน ผ้าหมักโคลนหนองสูง ตะกร้าสานพลาสติก ผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายทอมือ เครื่องประดับและสินค้าเด่นของจังหวัดมุกดาหารอีกมากมาย นำมาจัดแสดงและจำหน่ายภายในงาน โดยการจัดงานเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง สาม กันยายน จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนที่มีศักยภาพด้านการค้าการลงทุน มีความโดดเด่น มีทำเลที่ตั้ง เป็นประตูสู่อินโดจีน มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง เชื่อมไปยังสวรรณเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เชื่อมไปยังสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และสาธารณรัฐประชาชนจีน เส้นทางหมายเลข อาร์ เก้า และมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อาทิ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ตลาดอินโดจีน อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ แก่งกระเบา และอื่นๆอีกมากมาย โดยขอเชิญชวนชาวจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง หลังจากมาเที่ยวงานแสดงสินค้าในครั้งนี้ หากมีโอกาสขอเชิญไปเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร ประตูสู่อินโดจีน
เมื่อวันที่ สอง กันยายน ศูนย์วิทยุมูลนิธิกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บของเก่า ในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรี หลังได้รับแจ้งจึงได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบเพลิงกำลังลุกไหม้ภายในโกดังอย่างรุนแรง จึงได้ประสานรถดับเพลิงจากหน่วยงานต่างๆช่วยกันระดมฉีดน้ำดับเพลิง โดยโกดังเก็บของเก่าเป็นโกดังขนาดใหญ่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีเก็บของเก่าทุกชนิด จำพวกเศษเหล็ก ไม้ พลาสติกชนิดต่างๆ ถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร และวัสดุนานาชนิด เพลิงลุกไหม้และลุกลามอย่างรวดเร็ว มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ รถน้ำจากหน่วยงานอบต.ดงพระราม เทศบาลเมืองปราจีนบุรี อบต.ไม้เค็ด และรถน้ำของทหารจากพลรสองรอ ได้ช่วยกันดับเพลิง แต่มีปัญหาน้ำไม่เพียงพอ ในเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ส่วนค่าเสียหายต้องรอเพลิงสงบและเข้าทำการตรวจสอบ นายอำนาจวิลาวัลย์ สส จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งได้เดินทางมาดูแลและอำนวยความสะดวกในการดับเพลิง กล่าวว่าได้ติดต่อรถจากอบต.ต่างๆ หน่วยงาน ปภ.และทหารมาช่วย ส่วนการดับเพลิงค่อนข้างยากลำบาก เพราะเป็นร้านค้าของเก่าและมีเชื้อเพลิงจำนวนมาก
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าววันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ